ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนที่ของ ของเปลือกโลกนะครับโลก โลกเขาก็จะมีการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ของโลกนะครับก็จะเป็นผลมาจากความร้อนนะครับความร้อนที่มาจากแกนกลางของโลกนะครับแก่นโลก แก่นโลกนะครับเขาก็จะแผ่ความร้อนมาที่ชั้นเนื้อโลกนะครับความร้อนที่ขึ้นมานะครับเขาก็จะขึ้นมาตามเส้นลูกศรนะครับ พอขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยมันก็ความอุณหภูมิก็จะลดลงเขาก็จะกลับลงไปก็ไปเจอความร้อน ด้านล่างของของเนื้อโลกอีกทีก็กลับขึ้นมา ก็เป็นลักษณะเป็นเซลล์เราเรียกว่า convection current ตัวความร้อนนี่สามารถอธิบายด้วยการทดลองง่ายๆครับอันนี้เป็นการทดลองง่ายๆที่ อาจารย์สามารถเอาไปแสดงให้นักเรียนดูก็เป็นบีเกอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวแผ่นความร้อนที่ให้ความร้อน มากที่สุดตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็มีแผ่นไม้วางตัวอยู่บนน้ำตัวนี้ครับ ความร้อนที่มันขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นความร้อนมากที่สุดก็จะอยู่ตรงกลางครับก็เขาลักษณะของความร้อนก็จะมีลักษณะเป็นเซลล์แบบ แบบแบบเดียวกับของจริงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แผ่นไม้สองอันนะครับเขาก็จะขยับตัวออกไป ลักษณะมันก็จะเป็นเหมือนกับแผ่นเปลือกโลกที่วางตัวอยู่ด้านบนของไอ้ตัวพลาสติกตัวนี้ครับพลาสติกตัวนี้ก็คือแมกมานะครับแมกมาได้รับความร้อนนะครับเขาก็จะมีการขยับตัวออกไปทำให้แผ่นเปลือกโลก จริงๆแผ่นเปลือกโลกตัวนี้กับส่วนบน บนสุดของ เนื้อโลกนะครับเขาอยู่ติดกันเนื่องจากว่าเป็นของแข็ง เขาก็จะมีการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกมีอยู่สามแบบนะครับถ้าอาจารย์ดูรูปนี้ แผ่นเปลือกโลกอันแรกสุดก็คือแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันนะครับแผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันนี่ก็เกิดโดยวิธีนี้ครับก็คือแมกมาได้รับความร้อนนะครับเขามีรอยแตกเกิดขึ้นตรงกลางมหาสมุทรเราเรียกว่า Mid Oceanic Ridge นะครับ แกนกลางของโลกเนี่ยครับ ไม่ใช่ แกนกลางของมหาสมุทรนะครับ แมกมามันก็จะปะทุขึ้นมากลายเป็นลาวานะครับลาวาตัวนี้เขาก็จะไหลออกสองข้าง ลาวาตัวนี้ก็ ทำให้เกิดเป็นแผ่นเปลือกมหาสมุทร เพราะฉะนั้นนะครับแผ่นส่วนประกอบหลักของแผ่นเปลือกมหาสมุทรก็มันถึงเหมือนกับแผ่น เนื้อโลกนะครับเนื่องจากว่ามันถูกฟีดมาโดยเนื้อโลกที่ปะทุขึ้นมานะครับ แบบที่สองก็คือแผ่นเปลือกโลก ชนกันนะครับอันนี้แผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันนะครับ แบบที่สองก็เป็นแผ่นเปลือกโลกชนกันแผ่นเปลือกโลกชนกันก็จะเจอตรงที่แผ่นมหาสมุทรมาเจอกับแผ่นทวีป เมื่อใดก็ตามที่แผ่นมหาสมุทรมาเจอกับแผ่นทวีปก็จะมีการชนกันและแผ่น แผ่นเปลือกโลกอันหนึ่งจะมุดตัวลงไปใต้อีกแผ่นหนึ่งแผ่นไหนจะมุดครับ แผ่นสมุทรเพราะอะไรครับ เพราะว่าความหนาแน่นเขามากกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าแผ่นสมุทรเราเราบอกแล้วว่ามันประกอบด้วย ซิลิคอนเหล็กแมกนีเซียมขณะที่แผ่นทวีปมันมีแค่ซิลิคอนกับอลูมินาเอาแค่อลูมินาเมื่อเปรียบเทียบกับเหล็กอันไหนหนักกว่ากันครับ เหล็กหนักกว่าเพราะฉะนั้น เมื่อใดก็ตามนะครับแผ่นแผ่นสมุทรมาเจอกับแผ่นทวีปนะครับเขาก็จะมุดตัวลงไปใต้ แผ่นทวีป ตัวแผ่นสมุทรที่เขามุดลงไปใต้แผ่นทวีปนะครับเมื่อเขามุดเขาขยับตัวลงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อเขามุดลงไปเรื่อยๆนะครับไปถึงชั้นชั้นเมนทัลด้านบนนะครับ ก็เกิดการหลอมละลายกลายเป็นแมกมา แมกมานี่เขาก็จะถูกดันขึ้นมาเกิดเป็นแนวภูเขาไฟ แนวภูเขาไฟนี้เราก็จะพบเป็นแนวเลยตาม ตามแนวการมุดตัวของแผ่นเปลือกทวีปแผ่นแผ่นแผ่นเปลือกโลกชนกันตัวอย่างของไอ้แผ่นเปลือกโลกชนกันนะครับที่อันหนึ่งมุดไปอีกอันหนึ่งเราก็จะดูได้จาก ของจริงนะครับ อันนี้เป็น ด้านซ้ายมือของอาจารย์นะครับเป็นแผ่นอินโดออสเตรเลียน ซึ่งเป็นแผ่นสมุทรนะครับ ด้านขวามือนี่เป็นแผ่นแผ่นทวีปที่เรียกว่ายูโร Eurasia Plate นะครับตัวนี้เป็นยูโร Eurasia Plate แผ่นสมุทรอินโดออสเตรเลียนเนี่ยมุดลงไปใต้อันนี้คือแนวมุดตัวนะครับ แนวมุดตัวของ ของแผ่นเปลือกโลกที่มาชนกันนะครับผลที่ตามมาก็คือด้านด้านที่เป็นแผ่นแผ่นทวีปนะครับ ก็จะมีแนวภูเขาไฟเกิดขึ้นเราก็จะพบแนวภูเขาไฟตั้งแต่เกาะเกาะ เกาะบาหลีนะครับเกาะชวาเกาะสุมาตราอันนี้ก็เป็นแนวภูเขาไฟใหญ่ อันนี้ก็ บอกถึงไอ้แผ่นดินไหวด้วย ในระหว่างที่เขาขยับตัวเขามุดตัวนะครับ มันก็จะเกิดไอ้แรงเสียดทานเกิดขึ้นอาจารย์นึกถึงแผ่นหินขนาดหนาครับสิบกิโล มุดลงไปใต้แผ่นหินอีกอันหนึ่งหนาห้าสิบกิโล ผลที่ตามมาก็คือ เขาเป็นหินเหมือนกันนะครับมันก็จะมี การเสียดทานระหว่างรอยต่อ เขาก็ขยับไปเรื่อยๆไอ้ตรงจุดที่มันมีการ มุดกันนะครับเขาก็จะ สะสมพลัง วันดีคืนดีมันก็จะมีบางส่วนของแผ่นสมุทรนะครับหัก พอหักเนี่ยเขาก็จะมีการขยับตัวการขยับตัวนี้ก็จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แนวแผ่นดินไหวตัวนี้ครับไอแนวแนวมุดตัวเนี่ยครับอาจารย์สังเกตดูดีๆนะครับมันก็จะสอบ มันขึ้นมาจนถึงพม่านะครับ นี่อันนี้คือแนวแนวมุดตัวของแผ่นเปลือกทวีป ของแผ่นสมุทรที่มุดเข้ามาแผ่นทวีปอันนี้ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่เป็นที่น่าแปลกใจเลยที่ผมฉายสไลด์เมื่อวานที่ มีจุดเยอะๆไปหมดจุดแผ่นดินไหวที่พบครับก็ส่วนใหญ่เราก็จะพบบริเวณ พม่าเป็นหลักของเราที่เรามีผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือผลกระทบจากไอ้ตัวแผ่นดินไหวตัวนี้ครับก็ทำให้แนวรอยเลื่อน ที่พบในประเทศไทยมันก็ขยับตัวตาม คือแรงจากการสั่นสะเทือนของไอ้การมุดตัวนะครับก็ทำให้ รอยเลื่อนในประเทศไทยก็เริ่มขยับตัว เมื่อสองปีก่อนที่เกิดที่เชียงรายก็จะเป็นแนวรอยเลื่อนอันเล็กๆเองครับที่มันขยับตัวไป ที่มันเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้น หกจุดสาม ริกเตอร์นะครับ ก็มันจะมาโยงกับไอตัว แผนที่ พิบัติภัยแผ่นดินไหวประเทศไทยนะครับก็อาจารย์ก็ จะอย่างที่ชี้ให้อาจารย์ดูครับแนวสีส้มเข้มพวกนี้ครับก็จะเป็นแนว แนวรอยเลื่อนมีพลัง ที่เราพบในประเทศไทยอันหนึ่งที่ยาวมากก็คืออันนี้ครับ แม่ปิงแนวรอยเลื่อนแม่ปิง ก็จะสอบยาวมาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับลงมา จนถึงตากกำแพงเพชรเลยครับ อันนี้ก็เป็นแนวรอยเลื่อนใหญ่ อันนั้นก็จะมีแนวรอยเลื่อนอีกเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็เป็นแม่ทาฟอแนวรอยเลื่อนแม่ทา ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนั้นก็เลยด้านตะวันออกของจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็เลยมีผลกระทบ มีความเสี่ยงอย่าว่ามีผลกระทบเลยมีความเสี่ยง ที่จะเกิดแผ่นดินไหว ก็คือเมื่อเมื่อใดก็ตามที่มันเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ตามแนวรอยเลื่อนนะครับก็มันก็ส่งผลถึงไอ้ แนวรอยเลื่อนพวกนี้ครับ มาอธิบายเพิ่มเติมของ การวัดอัตราการวัดค่าแผ่นดินไหวที่เราได้ยิน การประกาศของของกรมอุตุนะครับก็จะมีที่เรารู้จักกันก็จะมีอยู่สองอันคือ Mercury Scale กับ Richter Scale สองอันนี้จะต่างกันตรงที่ว่า Richter Scale เป็นมาตรวัดขนาดของแผ่นดินไหว นะครับ มาตรวัดขนาดของแผ่นดินไหวนะครับ ส่วน Mercalli Scale เป็นมาตรวัดความรุนแรงของแผ่นดินไหวต่างกันนะครับ ขนาดของแผ่นดินไหวกับความรุนแรงของแผ่นดินไหว ความรุนแรงของแผ่นดินไหวเขาก็จะแบ่งเป็นสิบสอง สิบสองระดับ ตั้งแต่ระดับหนึ่งก็คือ มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่รู้สึกตัว มนุษย์ไม่รู้สึกตัวจนถึง ขนาดสิบเอ็ดเนี่ยครับ สะพานอาคารตึกสูงเริ่มพัง อันนี้ก็จะเป็นมาตร ก็ใช้ความรู้สึกใช้ความเสียหายของสิ่งปลูกสร้างมาเป็นมาตรวัดนะครับ ส่วน Richter Scale นะจะเป็นการวัดขนาดของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ ก็ Richter Scale นี่เขาก็จะมีความตั้งแต่ศูนย์จนถึงสิบปัจจุบันนี้ เท่าที่โลก มีแผ่นดินไหวนะครับ แรงที่สุดก็คือเก้า เก้าจุดสาม นั่นแรงที่สุดละ ก็อันที่เราพบ อันที่เราพบที่ เหนือเกาะสุมาตราตัวนี้ครับที่ทำให้เกิดสึนามิทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย อันนั้นคือแรงที่สุดละ เก้าจุดสาม ริกเตอร์ สเกล Richter Scale นี่ เป็น เป็นมาตรวัดขนาดของแผ่นดินไหวในอดีตในสมัยก่อนละ ปัจจุบันเขาจะใช้ Moment Magnitude Scale สอง สองสเกลนี้ Richter Scale กับ Moment Magnitude Scale นี้จะต่างกันตรงที่ การคำนวณ Richter Scale เป็นการคำนวณอย่างหยาบๆนะครับ Moment Magnitude นี่จะเป็นการคำนวณอย่างละเอียด ข้อดีข้อเสียของสองสองมาตรมาตรมาตรวัดนี้ก็ต่าง ก็อยู่ที่ Richter Scale นี่สามารถประกาศได้ทันทีภายใน สิบห้า นาที หลังจากการเกิดแผ่นดินไหวก็ประกาศได้ แต่ส่วน Moment Magnitude นี่เขาจะใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งวัน ในการคำนวณเพื่อเพื่อได้ค่า ค่า ค่าวัดของ Richter Scale นี่ก็จะจะต่างกับค่า Moment Magnitude นิดหน่อย เช่นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ Richter Scale นี่เขาจะได้ที่ หกจุดศูนย์ Richter ส่วน Moment Magnitude ซึ่งเข้ามาคำนวณทีหลังเนี่ยจะได้ที่ หกจุดสาม เพราะฉะนั้น Richter Scale ก็จะเหมาะสำหรับ การวัดค่าท้องถิ่น ในในภูมิภาคจำกัดพื้นที่เล็กๆ ส่วน Moment Magnitude นี่เป็นค่าที่ใช้มาตรฐานทั่วโลก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็น Moment Magnitude เนี่ยทั่วโลกก็จะเข้าใจ เพราะเป็นสเกลเดียว ริกเตอร์สเกลนี่กรมอุตุนิยมวิทยาของบ้านเรายังใช้อยู่นะครับส่วนโมเมนต์แมกนิจูดนี่ทั่วโลกเขาใช้กันละ หลักใหญ่ก็จะเป็นกรมธรณีแห่งสหรัฐอเมริกา ยู เอส จี เอส ก็จะเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นมาตรฐานของโลกในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสามคำนี้อาจารย์ต้องช่วยไปอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจครับว่ามันใช้ต่างกันยังไง ถ้าอาจารย์ไม่เข้าใจหรือว่ายังจำไม่ได้ หนังสือเล่มนี้ครับของที่เราแจกให้อาจารย์ไปแล้วในกระเป๋านะครับก็มีข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียด อาจารย์สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ ก็ การเปลี่ยนแปลงในโลกก็คงสรุปคร่าวๆเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่ผิวโลก โดยอาจารย์จิรศักดิ์ครับ